ทำไมต้องจัดงานศพก็ไม่จำเป็นต้องจัดก็ได้ งานศพเนี่ยจัดก็ได้ไม่จัดก็ได้ไม่จำเป็น แต่แล้วยัดเข้าเตาเลยก็ได้ ได้หมด เพราะมันช่วยอะไรคนตายไม่ได้แล้วเออ มันแค่เป็นการไว้อาลัยของคนเป็นอยู่แค่นั้นเอง แต่คนตายเกี่ยวข้องกับงานศพไหมไม่เกี่ยวข้องแล้วเขาตายไปแล้วมันจะเกี่ยวข้องอะไร เพราะแต่มันจัดจัดก็ได้แล้วแต่ จะไม่จัดก็ได้แล้วแต่เหมือนกันใครไม่มีเงินก็ไม่ต้องไปจัด หลวงตามหาบัวเนี่ยจัดงานศพแม่ท่านเองรู้ไหมจัดยังไง ดำริแค่ดำริแรกของหลวงตามหาบัวเนี่ยแม่ท่านเสียชีวิตท่านจะ ให้ตั้งศพตอนเช้าไม่ต้องกุศลาด้วย ตั้งไว้เพื่อไว้อาลัยถึงให้ญาติโกติกาไว้อาลัยกับท่านเทพแล้วบ่ายเนี่ยจะเผาเลย แต่พวก พวกลูกศิษย์ลูกหากับพวกญาติเนี่ยเขาขอกันว่าให้ตั้งไว้สักคืนหนึ่งจะได้บอก จะได้บอกพวกญาติโกติกาเนี่ยมามาเผาศพกัน อ่ะหลวงตาก็เลยยอมว่าอ่ะให้ตั้งไว้คืนหนึ่งพรุ่งนี้เผา อย่างเงี้ยตั้งไว้เฉยๆไม่มีการมากุศลา กุศลาคือกุศล กุศลธรรมมาเนี่ย มันคือการอาศัยธรรมมาให้เกิดกุศล กุศลธรรมมาก็คือกุศลทั้งหลายที่เป็นธรรม อกุศลธรรมมาก็คืออกุศลทั้งหลายที่เป็นธรรม ธรรมอันเป็นอกุศลทั้งหลายอ่ะ กุศลาคือกุศลอกุศลาคืออกุศล เรื่องเขาสวดการกุศลธรรมมากุศลธรรมมา ก็เพื่อพูดเรื่องเรื่องว่าอะไรเป็นเหตุให้เกิดกุศล อะไรเป็นเหตุให้เกิดอกุศล และจะดับเหตุของอกุศลได้อย่างไรจะเจริญกุศลได้อย่างไร นี่คือเรื่องของการกวดสุกุศลสวดกุศลา เออแต่นั้นหลวงตามหาบัวจะบอกว่าไม่ต้องมาสวดกุศลาอะไรให้เราเราทำของเราเต็มหัวใจอยู่แล้ว ไม่ต้องเสียเวลามาสวดเพราะมันไม่ได้อะไรแล้วมันได้ไปแล้วมันน่าสวดตอนตอนตายมันเกิดประโยชน์แล้วมันไม่เกิดประโยชน์แล้วมันไม่หนีแล้วกุศลาช่วยอะไรไม่ได้แล้ว มันตายไปแล้วแสวงหาการเกิดอย่างเดียวแล้วดับเหตุปัจจัยไปหมดแล้ว เราอัตภาพอย่างเดียวตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตัวที่ทำมาแล้วอาจารย์ทำยังไงเมื่อถึงเวลาก็อย่าเข้าเตาไปเลยจบ ไม่ต้องเสียตังค์ เก็บตังค์ไว้ให้คนข้างหลังได้ใช้เถอะอย่าเอามาเสียหรอกเสียเวลาเวลาการฆ่าเท่านู่นเจ้านี่เจ้านั่น เสียอย่างเดียวคือเสียค่าเผาอาจารย์เตรียมของตัวเองไว้หมด ถ้าตายก่อนไปบวช อืม เตรียมไว้หมดแล้วทำทุกอย่างไว้หมดจดทุกอย่างไว้หมดต้องทำอะไรบ้างเงินตรงไหนเอาไปทำอะไร อ่าอย่าเข้าเตาเลยไม่ต้องมานั่งจัดยาไม่ต้องไปซื้อโลงศพด้วยเอาทั้งตัวเนี่ยยัดเข้าไป เสียดาย หรือจะซื้อโลงจริงๆไปซื้อบาทละพันสองพันน่ะนะอีโลงที่ไม่ต้องมีลงมีลายอะไรแม้อัดธรรมดานะต่อเข้าไปยัดเข้าเตาไปจบ ไม่ต้องมีใครมายืนไว้อะไรหน้าตรงหน้าเตามายืนไว้อะไรต่อหน้านาศพไม่ต้องเสียเวลา ตอนกูมีชีวิตอยู่ไม่เห็นมีใครโผล่หัวมาแต่พอกูรักกูตายเนี่ยสรรหาจะมาทันจังมาทำหาอะไรกันไม่ต้องมา มากูก็คุยกับมึงไม่ได้ เออถ้าจะมาให้มาตอนกูมีชีวิตอยู่นี่กูยังพูดตักเตือนสั่งสอนดูด่าว่ากล่าวกันได้ตามความเป็นจริงตามธรรม อย่าให้ธรรมะเป็นทานได้กูตายไปแล้วจะให้อะไรเป็นทานได้ให้ไม่ได้แล้ว ใช่ไหมล่ะ ยัดเข้าเตา ไม่ต้องไปเสียดายค่าหาไม่ต้องไปตัดค่าหาส่งงานศพงานแสบอะไรเสียดายเสียดายตามไม่ต้องไปถวายซองโพซองพระอะไรไม่ต้องเอาใครมาบางสกุลหาเหวอะไรเสียเวลา ถ้าดูกับจ่ายค่าสับปะเลยเอาเก็บเก็บโยนลงน้ำไม่รู้ไม่ต้องมาเก็บด้วยเสียเวลาเก็บทำไมเปลืองพื้นที่ เออไม่ต้องระลึกถึงอะไรกันล่ะไม่มีประโยชน์ในการระลึกถึงระลึกถึงพระพุทธเจ้าโน่นระลึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าโน่น ไม่ต้องมาระลึกถึงตัวบุคคลระลึกถึงตัวบุคคลมีประโยชน์อะไร โยนเข้าเตาเผาไปเลย แม้ถ้ามันเผากลางแจ้งอย่างนี้ได้ในกรุงเทพไม่ผิดเดี๋ยวจะจะเผาที่ที่ในบ้านเดี๋ยวถามมาเลยต้นไม้เดี๋ยวเผาแม่นตามที่บ้านตัวเองเนี่ยมันจะเป็นอะไรไปก่อก่อไฟได้แต่มันผิดกฎหมาย ในกรุงเทพมันเผาไม่ได้ ตำรวจจับพอดีแล้วบ้านมันอยู่ใกล้กันไปหมดแต่มันไม่ได้มันอันตรายมันไม่ปลอดมันไม่ปลอดภัยมันเป็นการจัดการจัดศพที่ไม่ถูกต้อง ยัดเข้าเตาไปเลย เสียเหมือนแค่นั้นพอไม่เกิน ไม่กี่พันหรอกก็เผาได้แล้ว ก็ไม่ต้องไปเช่าหลงเช่าเรือไปปล่อยตามทะลงทะเลท้องมังกรมังกรหัวมังกรหางมังกรหางมังกรอะไรตามฮวงจุ้ย ตาม ความเชื่ออะไรไม่ต้องมานะ ไม่อยากไปอยู่ในตรงท้องมังกรหางมังกรอะไรท้องมังกรกับหางมังกรใกล้ๆกันนะกูไม่อยากไปอยู่ตรงนั้นหรอกนะ ไปอยู่ทำหาอะไร ไม่ต้องไปเช่าเรือออกทะลงทะเลเลยเสียเวลานี่โยนหลังบ่อนี่ โยนลงน้ำไปเลยให้ปลามันแดกไปนั่นเสียเวลา อืมคิดอะไรไม่ออกฝังข้างบ้านนี่ก็ได้ใต้ต้นไม้ใต้ต้นมะขามก็ได้ใต้ต้นมะม่วงก็ได้ผ่าฝังไปเลย จะไม่ต้องไปเช่าที่ใส่กระดงกระดูกอะไรไม่ต้องอะ นี่ประโยชน์หาอะไรตายไปแล้วจะไปรู้เรื่องหาอะไร นั่นน่ะฝังลงกับหมาได้หมาไม่กี่ตัวน่ะฝังอยู่ในบ้านน่ะฝังลงมาก็ได้ขุดที่เดิมก็ได้ฝังลงกับมันนั่นแหละ มันก็สัตว์เหมือนกันน่ะเราก็สัตว์มันก็สัตว์มันสัตว์ด้วยกันทั้งคู่นะถึงตายแล้วไปของทิ้งเหมือนกันไม่ได้วิเศษวิโสกับใครหมาตายคนตายก็ตายเหมือนกันนี่แหละตายไปของทิ้งเหมือนกันมันจะวิเศษวิโสอะไรกับใคร จะคนตายจะหมาตายก็ตายเหมือนกันตายคือกัน อ่า ของทิ้งเหมือนกันทั้งคู่ไม่มีประโยชน์ทั้งคู่เป็นซากศพเหมือนกันทั้งคู่ ไม่มีประโยชน์ อาจารย์สั่งเสียหมดแล้วอย่าใครอย่าใครมาฝืนนะ เอออย่ามาฝืนทีเดียวเชียวจะเขียนขู่ไว้กูจะมาหักคอมึงทุกคนเลยนะใคร แต่พ่อจะแม่จะตามนะเดี๋ยวจะเขียนขู่ไว้เลยนะ อ่า จะตามมาหักคอจะตามมาคอยหลอกคอยหลอได้เขียนจารึกไว้เลยนะเขียนพ่วงท้ายไว้เลยแนบหมายเหตุนี่ แน่ปอลอเนี่ยมีปอปลาลอลิงจุดด้วยหมายเหตุกูจะขู่ไม่ให้หมดใครจะมาทำผิดอย่างนี้ไม่ได้นะ จะตามจองล้างจองผามันจองล้างจองผาไม่ได้จะเขียนขู่ไว้ไง อืมเขียนขู่ไว้ก่อน เก็บเงินไม่กินข้าวเถอะ เก็บเงินจะไม่อยู่ตามยามแก่ยามทุกข์ยามป่วยยามเจ็บยามไข้เถอะจะเอาไปเสียเวลากับงานศพเลยไปเสียเวลากันทำไมงานศพเปลืองเงินเปลืองทอง สิ้นเนื้อประดาตัวกันบางคนในจัดมันศพจนล่มจมก็มี เอาให้พอประมาณ หายจัดจัดก็จัดไว้แล้วไม่ได้ว่าอะไรนะอาจารย์พูดถึงตัวอาจารย์เอง แต่ถ้าเป็นแบบสมัยก่อนเนี่ยจะโยนเข้าป่าช้าก็โยนไปเถอะ จะฝังในบ้านก็ได้แต่ฝังได้นะมันไม่ได้ไง แม่ เอาฝังได้ฝังไปแล้วจะได้ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทจ้างคนมาขุดกันไม่กี่บาทเนี่ยขุดเลยขุดลงไปกี่ชั้นไม่อิสระก็ขุดแต่ขุดลงไปในที่ตัวเองเนี่ยฝังมันลงไป แต่ความเป็นจริงมันทำไม่ได้ไง แหมถ้าเตาถ่านที่บ้านมันเผาศพอาจารย์ได้แต่จะแต่จะให้เขาเผาอ่ะมันเผาไม่ได้อะแต่นั้นไม่ต้องเสียตังค์มีวัดที่เผาแบบไม่มีการทำพิธีเยอะแยะทุกวันแล้วก็เผาให้ได้หมดไม่ต้องทำพิธีอะไรก็ได้เราแค่แจ้งเขา เออ เออบริจาคร่างกายก็ได้ เอออาจารย์ก็ยังไม่ได้บริจาคร่างกายและที่เดี๋ยวจะบริจาคร่างกายเมื่อไหร่ก็ต้องเขียนพินัยกรรมใหม่ ไม่ต้องมาเผาที่นี่เขาจัดการไปเลยไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยจบ ยังไม่ได้เขียนร่างยังไม่ได้เขียนอย่ายังยังไม่ได้ทำเรื่องบริจาคร่างกายอ่ะเออ บริจาคร่างกายก็ได้เกิดประโยชน์ด้วยเอาไปเลยแล้วไม่ต้องกลับมาทำพิธีศพเลยสิ้นเผาไปเลย อย่าเผารวมกันอย่าเผากองกันน่ะดีแล้ว พ่อแม่ไม่ต้องเสียเงินเก็บเงินไปใช้ชีวิต ยังอยู่อีกนานไม่รู้จะตายตอนไหนแต่ละคนน่ะ เออ เก็บเงินไว้ใช้ชีวิตเถอะเอาเงินไว้คนเป็นใช้อาจารย์เห็นบางคนบอกทำฌาปนกิจไว้เอาไว้ทำศพตอนตายแหมมันยังมีอัตตาตัวตน ยังมีกิเลสตัณหาแม้กระทั่งตายไปแล้วยังหวงว่าศพจะไม่มีคนทำ แสนหนึ่งน่าไปทำงานศพนะให้เอาไปทำงานศพจัดอย่างนี้อย่างนั้นถ้าแหมยังมีอัตตาตัวตนกิเลสตัณหาตัวเองตายไปแล้วไม่ได้เห็นยังจะมานั่งพะวง แสนหนึ่งเก็บไว้ลูกหลานมันใช้เถอะ เอามาเป็นภาระ บริจาคออนไลน์ก็ได้เราเข้าไปบอกออนไลน์ก็ได้พิมพ์ว่าบริจาคร่างกายเดี๋ยวนี้มันมีออนไลน์อยู่หรอมะไปลงทะเบียนตัวนั้นก็ได้อะหรือไปบริจาคที่โรงพยาบาลจุฬาก็ได้ โรงพยาบาลจุฬาสภากาชาดไทยอย่างเงี้ยโรงพยาบาลอะไรใหญ่ๆเขาจะมีรับบริจาคศพให้เป็นอาจารย์ใหญ่โรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลที่มีการสอนคณะแพทย์อ่ะ คณะแพทยศาสตร์อ่ะ เขาจะมีรับบริจาคร่างกายเพื่อให้นักศึกษาแพทย์เขาเรียนเดี๋ยวหลวงพ่อคูณน่ะหลวงพ่อคูณท่านก็ให้เอาร่างกายท่านไป ไปอะไรนะ ไปบริจาคอะนะ ไปทำน่ะพวกลูกศิษย์ลูกหามันจะไม่ยอมอ่ะตอนแรกอ่ะเถียงกันจะไม่ยอมเอาจะเอาศพท่านมาหากินต่อ ความเร็วสามต่ำช้าของคนเนี่ยมันสุดยอด คิดเห็นยังไงอาการที่วัดทำศพหมาแมวการทำศพหมาแมวมันก็ไม่ได้ผิดอะไร อืม แต่จริงๆมันไม่ใช่กิจของพระเนี่ยบางทีพระไม่ควรมายุ่งกับเรื่องพวกนี้ไง พอเวลาเห็นว่าเป็นรายได้ก็เลยมาทำอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้อะนะ ผมบอกญาติไว้แล้วถ้าผมตายไม่ต้องจัดซอยสักอย่างเผาเลยเออ